วิเคราะห์เจาะสนามวันนี้เราจะมาเกาะติดสถานการณ์หลังจากที่โมราต้าคอนเฟิร์มชัดว่าโรนัลโดยังคงแฮปปี้กับยูเว่ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับเว็บไซต์คุณภาพอย่างโอเล่เก้าแปดที่มีครบทั้งบอลหวย มวย คาสิโนให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันในทุกๆวันค่ะ ดาวยิงชื่อดังของทัพม้าลายแห่งตูรินออกมาปฏิเสธข่าวลือช่วยรุ่นพี่ร่วมค่ายชาวโปรตุเกสโดยยืนยันว่าคริสเตียโน โรนัลโดยังคงแฮปปี้และจะยังไม่ย้ายทีมอย่างแน่นอน หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลืออย่างหนักหน่วงว่ายูเวนตุสอาจจะตัดสินใจปล่อยคริสเตียโน โรนัลโดออกจากทีม เนื่องจากมีผลงานที่ย่ำแย่ และเพื่อต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายของสโมสรที่จะต้องแบกรับค่าเหนื่อยก้อนโตของดาวเตะชื่อดังคนนี้ แต่ล่าสุด อัลวาโร โมราตาได้ออกมาปกป้องรุ่นพี่ร่วมทีมยูเวนตุสโดยยืนยันว่าโรนัลโดยังมีความสุขดีในอิตาลีและจะยังไม่ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามข่าวลืออย่างแน่นอน มันเป็นปีที่มีความซับซ้อนและอธิบายยาก รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราจะต้องตกรอบแชมเปี้ยนลีกและนี่คือความผิดของทุกคนในทีม ผมคงไม่ต้องอธิบายหรอกนะว่าคริสเตียโน่คือใคร เพราะเขาพยายามปกป้องและทำเพื่อยูเวนตุสเสมอ เขาเคยลงเล่นในเกมนัดชิงแชมเปี้ยนลีกมาแล้วหลายครั้ง และยังคงพยายามทำแบบนั้นเช่นกันกับสโมสรอื่น เขายังมีความสุขกับทีม แต่เขาคุ้นเคยกับชัยชนะเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติที่เขาจะรู้สึกหงุดหงิดเมื่อทีมแพ้ ผมคิดว่าเขายังคงมีความสุขกับทีมทั้งยูเวนตุสและผมเองก็อยากให้เขาอยู่ที่นี่ต่อไป เพราะยูเวนตุสก็ต้องการที่จะเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลก โมราต้ากล่าวผ่านสื่อชั้นนำ ทั้งนี้ยูเวนตุสภายใต้การคุมทีมของอันเดรีย ปิโล ปัจจุบันรั้งอันดับ สาม ในศึกกัสโซเซเรียอาโดยมีแต้มตามหลังอินเตอร์มิลานทีมจ่าฝูงอยู่ถึง สิบ คะแนน หลังจากผ่านไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัด เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่เรานำมาเสนอกันในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
โอเล่ เก้าแปด The best of Casino Online.